ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับมื้อนี้กลับมาบ้านคุณพ่อสมานมารับแคนเช่นเคยครับ มี3เต้านะครับ ว่างเต้าหนึ่งครับคีย์ G minor แต่ว่าสิรีวิวก่อนส่งคือ F sharp เต้าหนึ่งแล้วก็ G minor มีผู้มัดจำนำผมไว้แล้วคีย์ G นะครับ 1,000 บาทนะครับ ที่นี่โทรกลับไปมื้อนี้แหละโทรกลับไปว่าขอเงินก่อนแน่เพราะว่าผมสิได้เข้ามาเอาแคนนะครับบัดนี้ย่านเฮาโกงนะเว้านั่นเว้านี่ต้องบ่เห็นส่งแคนมากับผมตกลงกันแล้วก็คุยกันแล้วว่าถ้าแคนร้อยเอ็ดเกรดมืออาชีพนี่คือไม่มีการผมให้มัดจำไว้แต่ว่าบ่มีปลายทางครับอันนี้ก็เว้ากันชัดเจนแล้วผมก็ต้องเดินทางมาบ้านผมมาบ้านพ่อก็ประมาณ50-60โลได้เลยครับทั้งค่าน้ำมันทั้งหยังผมอีกผมก็ต้องขอเบิกก่อนที่นี่ให้คำตอบว่าย่านโกงเอาถ้าย่านโกงคือบ่แล้วมาจ่ายมัดจำเฮ็ดหยัง <laughs> นี่ก็คืองงแฮงเลยว่าแต่ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมนะครับมันเป็นปัญหาน้อยมากเพราะว่าประกาศไปมื้อนี้นี่บ่เกินมื้ออื่นครับมีผู้เอาแท้แน่นอนแคนบ่ต้องห่วงครับแต่ว่าผมอยากเว้าให้เทื่อฟังอยู่ณขณะนี้นะครับต้องไปศึกษาข้อมูลผมก่อนคันสิย้านผมโกงคันผมโกงผมโกงตั้งแต่มื้อเจ้ามัดจำผมแล้วนะครับผมบ่เอาดอก1,000นะมัดจำไว้คือว่า1ลงคิวไว้มัดใจกันไว้ว่าเอาแท้แน่นอนถ้ามาสั่งปากต่อปากผมบ่มั่นใจนะครับผมต่างหากที่ต้องย้านหมู่เจ้าบ่เอานะครับเพราะว่าผมนี่มีตัวตนอยู่แล้วช่องผู้ติดตามผมกะ 60,000 กว่าคนนะครับตามตัวได้ง่ายถ้าโกงนะผมบ่โกงดอกด้ามหา 6,000 ด้าม 4-5,000 นะผมโกงเป็นหมื่นเป็นแสนครับแล้วก็โกงตั้งแต่มื้อพุ่นเลยนะครับผมบ่มาปล่อยเวลาไว้เป็นเดือนแล้วจังมาโกงดอกครับนะครับย่านบ่ส่งแคนว่าซั่นโอ้ยนะครับอันนี้ขออนุญาตจมซะก่อนขอเพื่อท่านใดที่กับฟังอยู่แล้วก็ว่าให้ผมเสียหายๆมีข้อความพร้อมบ่อยากเอามาประจานดอกมันบ่แม่นเรื่องที่ผู้อื่นที่สิรับรู้น่ะนะแต่ว่าเทื่อท่านผู้นั้นเบิ่งอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นคันสิสั่งแคนนำผมนี่ศึกษาก่อนครับศึกษาผมซะก่อนคันบ่ฮู้จักผมดีบ่ต้องสั่งเพราะว่าคนต้องการแคนนั่นบ่อึดผมใช้คำนี้เลยนะครับบ่แม่นว่าเว้าใหญ่เว้าหยังดอกนะครับสิมาว่าอยู่ใกล้ชัยภูมิเด้เอาคือบ่ไปเอาคันก็ว่ากันผมขี่รถไปเอาเองก็ได้ผมแถวผมก็มีใกล้ไปครับเชิญไปเอาครับผมไม่ได้ว่าเลยว่าอยู่ใกล้ชัยภูมิเจ้าไปเอาโลดเจ้าไปสั่งเลยนะครับสั่งนำผมเดือน 2-3 เดือนก็ได้ สั่งชัยภูมิสั่งตีกับ พ่อสุดอยู่นี่พ่อใบสั่งโลดไปเอาโลดนะครับผมเว้าจังซี่ซะเว้าตรงๆนี่แหละ นะครับ บ่มาเอา สั่งบ่ขี่รถมาเอาเนาะอยู่ร้อยเอ็ด บ่แม่นหยังหรอกมัน เสียความรู้สึกครับพี่น้องเพราะว่ามันสั่งกันแล้วนะครับ แต่ว่าว่างเด้อครับเต้าหนึ่งคีย์ G นะครับ สองเต้านั้นมีเจ้าของแล้วอันนี้ G minor ฟังเสียงแคนครับ อันนี้คีย์ G นะครับสิส่งไปอเมริกาเต้าหนึงนะครับ G ไปอเมริกาเต้าหนึงนั่นตั้งแต่คนอเมริกาเขาแฮงโอนมาเบิดเลยครับจนว่าผมใส่เงินเบิดละ นะครับ เพิ่นแฮงโอนมาก่อนนะครับอันนี้ G อเมริกานะครับเต้านี้ โอ้หาวคักว่ะคีย์ G ตรงนี้เลยอันนี้ F sharp ครับ อันนี้ F sharp อันนี้รีวิวแบบสูนแหน่จักหน่อยอยู่ครับ เพราะว่ามีคนบ่ซื่อสัตย์นะครับ อันนี้เขาก็โอนเงินมาคือกัน อันนี้แคนอาจารย์ทองท็อป เมืองอุบลนะครับ โทรหาเพิ่นเมื่อวานนั่นแหละนะครับ มีหนำซ้ำผมโทรไปเมื่อวานว่าขออนุญาต เดี๋ยวจะให้ลูกจัดการดอก เพิ่นว่าเทื่อแรก บัดนี้บ่วางโทรศัพท์พร้อมเด้ อันนี้บ่วางสาย บัดยังเอาเฮาไปเว้าพื้นจั่งซั้นจั่งซี้อยู่ โอ้ กูบ่ด่าเอาตั้งแต่เมื่อวานก็พอแฮงแล้ว <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดสิสั่งก็ศึกษาดีๆ ซะก่อนนะครับ แต่ว่าก็ไคอยู่ดอก ลาวมัดจำอยู่ 1,000 ข้อยก็ส่ำข้อยได้เงินลาวอยู่ดอก 1,000 บ่มีปัญหา บ่เป็นปัญหาสำหรับข้อยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ 0954821169 0954821169 ขออภัยครับพี่น้อง มันเป็นสีสันแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> รีวิวแคนแบบดุดันนะครับ มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ